กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้น้องเอ๋ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ทางเราได้นำแบ่งปัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงนะคะ ตรงเลยนะคะ เรามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมหลังจากจะบอกเลยเสาร์อาทิตย์นะเป็นวันที่พักผ่อนนะคะ พักผ่อนแบบ ไม่ได้นอนนะคะ คือทำงานบ้าน <laughs> ทำกับข้าวกวาดบ้านนะคะ โอ้เรื่อยเปื่อยไปนะคะแล้วก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมมาช้ายังดีกว่าไม่มาใช่ไหมคะ หลาย ๆ ท่านคงรอกันอยู่ หรือมีใครไม่รอกันบ้างเนาะแนวทางมีแบ่งปันทุก ๆ วันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ บอกพี่ๆเสมอเลย มีสติทุกครั้งในการรับชมนะคะ เพราะเราเป็นแค่หนึ่งแนวทางเนาะซึ่งบอกเสมอเลยค่ะ ไม่รู้เลยว่าเลขจะออกอะไรนะคะ เราเป็นแค่แนวทางเนาะถ้าเรารู้เรารวยไปแล้วนะคะ หนูบอกเสมอเลยนะคะ ใครชื่นชอบคุณบูมไปกดติดตามได้ทางช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ คุณบูมก็ลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ คุณบูมสุดหล่อนะคะ ช่วงนี้นะหน้าเขาโกนหนวดได้เกลี้ยงเกลามากนะคะ หนูก็บอกให้มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมจะได้เห็นหน้าหล่อๆของเขานะคะ ก็ยังไม่โชว์หน้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมเลยนะวันนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและคอมเมนต์เยอะๆด้วยนะคะ เขาบอกว่าวันนี้วันที่ 7 มีนานะคะ วันแห่งการขอคุณอยากได้แล้วขอเลยจ้าอธิษฐานขอค่ะหลับตา นะขออะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ พี่ๆบอกว่าพี่ไม่ขออะไรมากเลย ขอให้3ตัวตรงพี่ก็ดีใจนะขอให้สมหวังตามใจปรารถนาด้วยค่ะสาธุสาธุค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้แนวทางแรกคือลาวสตาร์เนาะ เมื่อวานคือเข้าหมดเนาะเข้าเจาะเข้าเน้นเลยนะเข้าเน้นๆไม่ว่าจะเป็นฮานอยนะก็เข้า18เนาะเน้นๆนะ มาเลยก็เข้า10เน้นๆนะคะ VIP ก็เข้าเน้นๆ04นะคะยินดีด้วยกับ คนที่ได้กันด้วยนะคะเนาะคนที่ได้แนวทางด้วยก็ขอบคุณมากๆที่เชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ติดตามเรานะคะไม่ว่าเลขเข้าหรือเลขหลุดนะคะก็ติดตามเราตลอดขอบคุณมากๆนะคะที่รักในตัวเรานะคะชื่นชอบในตัวเราอยู่กันไปนานๆนะคะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะวันนี้วันอาทิตย์เนาะหลายๆท่านก็เตรียมแล้วพรุ่งนี้จะลุยงานแล้วก็อยู่บ้านพักผ่อนกันไปใช่ไหมคะ มาค่ะเรามาเริ่มการคำนวณแรกกันเลยนะคะคือลาวสตาร์วันที่7มีนา2564เด่น1รอง2เน้น19 10 18รอง27 21 23กัน18 28 127 928 823 ต่อกันเลยนะคะสำหรับแนวทางลาวจำปาสักเนาะ วันที่7มีนา2564เด่น5ลอง6เน้น54 52 59ลอง65 64 67กัน50 68 964 659 852วันนี้ก็มีเพิ่มเติมมาเป็นมาเลนะเสาร์อาทิตย์มีมาเลแล้ววันพุธมีมาเลนะคะที่เหลือก็ตามปกติเลยนะคะ5การคำนวณเนาะพรุ่งนี้มีลาวพัฒนาชุดลาวลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วนะเตรียมรับชมกันเลยนะกดยังไม่กดติดตามกดกันไว้นะคะเดี๋ยวจะพลาดนะคะเนาะลุยกันต่อสำหรับแนวทางวันที่7มีนาฮานอยพิเศษเด่น5ลอง6เน้น54 57 58ลอง65 64 67กัน50 59 956 359 950ต่อกันนะคะสำหรับฮานอย ธรรมดา <laughs> เรื่องต่อนะคะสำหรับฮานอยธรรมดาวันที่7นะคะเดือน3นะเดือนมีนาเนาะ เขียนเดือนผิดอีกแล้วนะเรา แต่ไม่เป็นไรการคำนวณเราถูกต้องนะสำหรับวันที่7มีนา2564ฮานอยเด่น2รอง3เน้น21 28 27ลอง32 37 30กัน29 35 328 321 327ต่อกันที่มาเลเซียประจำวันที่7มีนา2564เด่น3ลอง4เน้น32 35 37ลอง43 46 49กัน30 45 832 635 037 นะคะสำหรับท่านผู้ชมบอกว่าโอ้โหน้องเอ๋พี่ชอบมากเลยตอนนี้นะพี่ชอบมากเลยนะชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมคะ น้องเอ๋ไม่ค่อยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยมีน้ำมีแต่เนื้อล้วนๆพี่ชอบมากเลยก็ ทำตามที่พี่ๆชอบเลยนะคะหนูก็ยินดีทำตามเนาะ VIP นะคะต่อมา VIP เนาะ หาก่อนหาข้อมูลสักครู่นะคะตอนนี้เยอะมากมายนะสำหรับวันที่7มีนา2564ฮานอย VIP ประจำวันที่7นะคะเด่น5รอง6เน้น59 50 57ลอง65 61 67กัน53 54 756 653 659นะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วก็ยินดีกับท่านผู้ชมด้วยนะคะใครที่รับชมจนจบก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยคิดหวังสิ่งใดสำเร็จดังใจปรารถนาเนาะและอย่าลืมไปติดตามทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนกันไว้ด้วยนะคะวันจันทร์แล้วนะคะแนวทางไทยนะหุ้นไทยนะคะให้รับชมนะเพื่อเป็นแนวทางเนาะชอบอะไรก็ตามนั้นเลยนะคะหุ้นแนวทางต่างประเทศเราก็ลงให้ทุกๆวันไลค์แชร์เยอะๆคอมเมนต์เยอะๆนะคะอย่าลืมนะอธิษฐานอะไรขออะไรก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะด้านล่างนะคะนะขอให้รวยๆขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านเลยนะคะเนาะรับชมเราอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็มีสติด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ